ว่าคิวคนชื่ออดิศักดิ์ ธานีเนียม ฮะ สั่งฆ่าคนอยู่เมืองอุดรธานี ลาวบอกน้าฆ่าได้บ่น้าวะ คำว่าฆ่านี่หมายความว่าจั่งใด ลาวก็เลยไปแปลก่อนว่า ยิงถิ่มแน่แล้ว ตั้งแต่จับเข้าค่ายทหารแม่นบ่ มีต่ออยู่แม่นบ่ ลาวไปตัดออกแม่นบ่ แม่นบ่ แม่นบ่ จับเข้าค่ายทหารนี่หมดเลยชุดนี่ ชุดที่ว่าไปสอบสวน จับเข้าไปบัดนี้ ยังแม่นบ่ แล้วบักสงกรานต์ นามภาษาแม่นบ่ ที่ว่าสั่งฟ้องบักอดิศักดิ์ ธานีเนียม กูสิแชร์ไปซาอุดีอาระเบียอีกนี่ นั่นล่ะที่กูเฮ็ดให้สูเบิ่ง กูบอกแล้วว่าพ่อเฮ็ดงานซาอุมา คดีเพชรซาอุแล้วล่ะแม่นบ่ นั่นล่ะ กูได้มาหมดทุกอย่างแล้ว ฮอดชีวิตสู เข้าใจไหม บักใดจะมาคักท่อกูเดี๋ยวนี้ โปรแกรมเมอร์ ฮะ กูซื้อไว้ 139 ลูกไปยิงหัวสู ฮะ บักใด บักใด อยากลองเบิ่งวะ ถ้ากูบังคับ อยู่บังคับ มึงอย่ามั่วกับกู กูยิงแม่งเลย เข้าใจไหม ประเทศไหนก็ตาม กูยอมตายซะดีกว่า เข้าใจไหม ดีกว่าจะมาเสียเปรียบคนแบบนี้ มึงจำหน้ากูไว้คนไทย คนบนโลก เข้าใจไหม จำหน้ากูไว้ดีๆ